สวีดัสสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ คออนิเมะเอโยโคโซยินดีต้อนรับสู่channel สำหรับคนชอบอนิเมะ ในวิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Kaoru Hana wa Rinto Saku หรือชื่อไทย ดอกรักผลิบานที่กลางใจ จะเป็นอย่างไรก็ไปรับชมกันเลยครับผม
コア、アニメ。
เรื่องย่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวความรักระหว่างซึมุกิรินทาโร่เด็กหนุ่มหน้าโหดที่ไปไหนก็มีแต่คนกลัว แต่ความจริงแล้วเขาเป็นคนที่ใจดีมาก กับวากุริคาโอรุโกะเด็กสาวผู้มีจิตใจบริสุทธิ์และเป็นที่รักของทุกคน รินทาโร่นั้นเรียนอยู่โรงเรียนมัธยมมปลายจิโดริ ที่เป็นโรงเรียนรวมเหล่านักเรียนชายที่ออกจะโง่ๆหน่อย ส่วนคาโอรุโกะนั้นเรียนอยู่โรงเรียนสตรีคิเคียว เป็นโรงเรียนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนของคุณหนูเลย ซึ่งทั้งสองโรงเรียนนั้นก็อยู่ข้างๆกัน เลยทำให้นักเรียนทั้งสองไม่ถูกกันเท่าไหร่ แล้วความรักของรินทาโร่กับคาโอรุโกะนั้นจะราบรื่นหรือไม่ ใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปดูกันก่อนได้เลยนะครับผม อนิเมะเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติก แต่งโดยซากะมิคามิ สตูดิโอที่ทำคือสตูดิโอ Cloverworks มีหนึ่งภาค สิบสาม ตอน ดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Netflix เลยครับผม ความรู้สึกของผมนะครับหลังจากดูเรื่องนี้นะก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยเอาตรงเลยสำหรับอนิเมะโรแมนติกเนื้อเรื่องก็ถือว่าธรรมดานะก็ไม่ได้มีอะไรใหม่มากเท่าไหร่ feel feel เหมือนความรักต่างชนชั้นระหว่างชายกับหญิงหลายๆเรื่องแหละที่ทั้งคู่เนี่ยต้องเจออุปสรรคความต่างกันเพื่อที่จะได้รักกันอะไรแบบเนี้ยแต่เรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีปมของคู่พระนางอย่างเดียวมันยังเน้นไปที่ปมความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆในเรื่องด้วย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน ความสัมพันธ์ครอบครัว ยิ่งตอนไอ้บทรินทาโร่กับแม่ของเขาเนี่ยอื้อฮือทำเอาผมน้ำตาคลอไปด้วยเลย บอกได้เลยว่านอกจากจะฟินกับความสัมพันธ์คู่พระนางแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครอื่นๆเนี่ยก็เป็นตัวทำให้อนิเมะเรื่องนี้สนุกขึ้นมามากเลย การเล่าเรื่องนะครับส่วนมากเนี่ยจะเล่าเรื่องผ่านมุมมองของรินทาโร่ซึ่งสำหรับอนิเมะโรแมนติกเนี่ยเรื่องการเล่าเรื่องผมจะดูที่การเล่าเรื่องพัฒนาการความสัมพันธ์ของคู่พระนาง แล้วเรื่องนี้นะครับมันเล่าความสัมพันธ์แบบไม่ค่อยลีลากันเท่าไหร่แบบว่ากว่านางเอกจะรู้ว่าชอบพระเอกหรือพระเอกจะรู้ตัวว่าชอบนางเอกเนี่ยมันไม่ได้ค่อยๆเล่าแบบนั้นเท่าไหร่มันก็คล้ายๆกับชื่อเรื่องนะคือแบบเหมือนมันปิ๊งกันมันเจอกันแล้วแล้วมันปิ๊งกันเลยนางเอกเนี่ยก็พยายามจะรุกนางเอกด้วย พระเอกก็อยากจะเข้าหานางเอกอีกโมเมนต์ต่างๆมันก็เลยดูแบบเออมันดู real ๆดีเหมือนกับดูวัยรุ่นเขารักกันน่ะไม่ได้รู้สึกเหมือนดูหนังน้ำเน่าที่กว่าพระนางจะได้รักกันเท่าไร สำหรับผมถือว่าดีนะผมชอบอะไรแบบนี้เลย ทางด้านของตัวละครนะครับแน่นอนในเมื่อเป็นอนิเมะโรแมนติกเนี่ยความมีเสน่ห์และก็ character ของตัวละครเนี่ยต้องเด่นต้องดีไม่งั้นเรื่องก็จะไม่สนุกเลยซึ่งเรื่องนี้ครับทำออกมาได้ดีไม่ใช่แค่คู่ของพระนางทั้งเหล่าตัวละครต่างๆนะครับทั้งเพื่อนๆครอบครัวคือตัวละครในเรื่องนี้นะครับทุกคนดีหมดเลยทั้งในด้านของบทแล้วก็ character ก็อีกอย่างนะผมชอบน้องคารุโกะมากเลยอ่ะคือน้องดูตะมุตะมิน่ารักดีแถมยังกินเก่งอีกไม่แปลกเลยครับที่ตัวละครในเรื่องเนี่ยจะหลงรักคาโอรุโกะกัน ถ้าพูดถึงแอนิเมชันหรืองานภาพเนี่ยสำหรับอนิเมะโรแมนติกผมจะวัดที่ฉากใน moment ต่างๆเลยว่าทำออกมาได้ฟินไหมการวางฉากแสงเงาภาพมันดูสวยไหมใน moment แบบสำคัญๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ทำภาพออกมาได้สวยแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้มีอะไรให้ติเลยอะคือมันทำออกมาได้ดีมากครับสำหรับด้านของแอนิเมชันเรื่องนี้ หลังจากที่ดูจบนะครับก็ฟินอยู่นะดูแล้วก็อิจฉารินทาโร่เลยที่ได้เจอคนแบบคารุโกะแล้วก็เพื่อนๆกับครอบครัวดีๆเอาจริงนะเรื่องนี้ผมชอบ moment มิตรภาพกับครอบครัวมากกว่า moment คู่พระนางซะอีกซึ่งก็นั่นแหละนะครับมันก็เลยทำให้เรื่องนี้มีอะไรให้ฟินเยอะดีแต่ก็เสียดายนะที่ไม่ค่อยมี moment ของคู่รองเท่าไหร่ทั้งที่มีคนเชียร์เยอะอยู่เหมือนกันและคะแนนสำหรับเรื่องนี้นั่นก็คือแปดคะแนนครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวอนิเมะเรื่อง Kaoru Hana wa Rinto Saku ใครที่ไปดูมาแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ つづく。